โอเค เสาร์นี้ ดอนเจดีย์กินเที่ยว ร้านวัฒนาสตาร์ทจากร้านวัฒนาดอนเจดีย์กินเที่ยวของเรา เสาร์นี้จะไปไหนกัน เดี๋ยวมาลองติดตาม ตอนนี้ของก็พร้อมแล้ว อันนี้ก็คือของที่จะไปถวายสังฆทานกันวันนี้วัดนู่นพม่าเตรียมพร้อม รถพร้อม วันนี้ร้านนุชนาถปิดร้าน เสริมสวยปิดร้าน ขาดสมาชิกไปหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะไปกาแฟก่อน ไปสตาร์ทต้องเริ่มจากอเมริกาโน่เย็นร้านประจำก่อนเรากำลังเดินไปที่ร้านกาแฟ นี่คือร้านกาแฟหลังบ้าน กาแฟหลังบ้าน อเมริกาโน่เย็น ต้องสตาร์ทด้วยอเมริกาโน่เย็นนี่ร้านมีเบเกอรี่เบียร์เค้กอันนี้อะไรเธอครัวซองครัวซองนี่อร่อย เดี๋ยวเราจะลองครัวซองกันเอาครัวซองสองอันอเมริกาโน่ไม่หวานหลังบ้าน และนี่คือครัวซอง
เลือกไว้เลยก่อนเลย
ใช่
วันนี้ ดอนเจดีย์กินเที่ยว ก็จะไปที่
บ้างไปอิน
พระราชวัง บางปะอินที่อยุธยา เรากำลังจะออกเดินทาง
เดินทาง let's go
Let's go
โกโก้ สีควาย
นี่ไงตลาด
มาตลาดราชโด นี่อันนี้ มาตลาดโบราณเป็นตลาด เป็นร้อยปีเหมือนกันที่ตลาดราชโด
เข้าไปแล้วจะเหงา <laughs> เงียบ ก่อนนะกงอ้วน
เสร็จแล้วก็ลืมว่ามีโทรศัพท์
มาเที่ยวบ้านลูกสาวนี่แล้วนะเขาต้องกินข้าวมาให้อิ่มก่อน บอก มันขายดีจน เดี๋ยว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 มันทำแล้วก็ไปเสิร์ฟคนอื่นเขาก็ท้องร้องจอกจอก <laughs> ไปเล่าให้ฟังคำ เราต้องไปจอดที่จอดรถ
คือมาที่นี่ต้อง เหมือนต้องเดินทางไกลใช่ไหม
อืมไม่ใช่
ไม่เขาขายของไง
ขายของมันไม่ได้ทำให้เขากินก่อน
ไม่มีเวลาเตรียม
อ๋อ นี่มัน
มันเคาะแต่กระทะแล้วทำให้คนอื่นหมด
แล้วเราก็ต้องจอดรถกันตรงนี้
ใช่
แล้วเราก็ต้องเดิ
เดินเข้า
นเข้าไป
เข้าไป
เดินข้ามสะพานเข้าไป
ใช่ไหม
ต้องฝากรถไว้
อ๋อมันไม่
ไม่ถึงบ้าน
รถไปไม่ถึง
อืม
ต้องจอดรถไว้
เนี่ย
อ๋อ
แถวนี้ใช่ไหม
เดินข้ามสะพานเลยนะฝากเข้า
เขา
โอ้
จ่ายตังค์ไหม
ได้
จ่ายตังค์โอเค
อ๋อ ตลาดราชโดนี่ ต้อง อันนี้เราเข้าไปได้ไหม
ไม่
ของบ้านเขาหรือเปล่า
เออน่าบ้านเขาอ่ะ
นี่ไงตรงนี้ดีกว่า
เหรอ
เนี่ยเออไปว่าตรงนั้นดีกว่า
เออ
เราอย่าไปส่วนของบ้านเขาเดี๋ยวนะ
ปรากฏว่า
เดี๋ยวเป็น
หาเลยล่ะทีนี้
ปรากฏว่า
เขาเอาอะไรมาขวางไว้รู้เรื่องเลย
ปรากฏว่าตรงนี้แหละบ้านเขา <laughs> หากว่า
ใช่ เดี๋ยวเขาออก
ตรงนั้นอ่ะบ้านเขามีโซ่เห็นป่ะ
อืม
ตรงไหน
ถาม
อะไร
ไม่ต้องถาม
ไม่ต้องถามแหม
ถึงแล้ว
อ่า
ไม่ใช่จะถามว่าจอดได้ไหมล่ะเหรอ
เออ
อืม
เอามาลงก่อนไหม
อื้อหือ
เป๊ะเป๊ะ
ได้
ไม่ลงได้ลงได้
แสดงว่าคนมาน้อยไง ที่จำกัด
อืม
นี่เขาจะเคินเราไหม
อ๋อ
งานน่ะกงไม่ได้ไป <laughs> แต่เราไม่ว่า
มาถึงแล้วตลาดราชโด100 ปี
เอา โปรเต็กยาวมาก
ทำไมเหรอ
อะไรโดนอะไร เอารถไอ้เบส
โดนอะไร เอาเออเอารถเข็นรถเข็น ไม่ต้องรถเหรอ
อย่างนี้เลยเอาอย่างนี้เลย
ไม่ต้องเอารถเหรอ
ไม่ต้อง
เอาไหม
ไม่ต้อง
ถ้าไม่เอารถก็ค่อยๆเดิน
อะไรโอ้ยรถกระตุกด้วย
แข็งแรงมากค่อยๆเดิน
ก็มันก็ไม่ออก
ใส่หมวกเหรอ
<laughs> ใส่หมวก
หมดแล้วหมด
ถ่ายรูปไหม
อยากเอาไป ใครก็ถ่ายยาก
ถ่ายสิ เอากล้องถ่าย
อ้าวเดี๋ยวถ่ายให้
ขอเดี๋ยวถ่ายเองดีกว่า
เฮ้ยถ่ายได้
ไม่กล้องเธอไม่ได้เรื่อง
ได้เรื่องสิ
ไม่ได้เรื่องขอร้อง
นี่
ไม่เอา
เอออีไม่เอา iPhone 14เอ้นั่นให้อากูใช้อ่ะ
เออ
หนึ่งสอง เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกรูปหนึ่ง
ไม่ได้ลงกล้องเธอมันไม่ได
ไม่เป็นไร้ ก็ถ่ายไป
หนึ่งสอง
มันสวยอะแม้อยู่คนเดียวอะกล้อง
เดี๋ยวลองดูว่าสวยไหม
ไม่เราไม่ได้ถ่าย
ถ่ายให้
เราถ้ามาถ่าย
เอามาถ่ายเดี๋ยวถ่ายให้
มา
เดี๋ยวถ่ายมาถ่าย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราถ่ายให้
เบรกก็ได้เบรก
อากูอีไปยืนถ่าย
มา
เฮ้ยทำไมมันชอบดับ
อ่ะ
หนึ่งสองสาม ได้ละ
รูปเดียวหนึ่งรูปถ้วนเลยเหรอ
ได้ได้มันไม่เห็นคำว่าตลาดอ่ะ หนึ่งเอานั้นลงกันนี่
นี่ตลาดราชโด
หนึ่งสองสาม
นี่คือป้ายตลาดราชโด
100 ปี
ไม่ต้องเป็นเล็กๆ
นี่ ทางเข้า
เราไม่มีอะไรมาให้เขาเลย
มันจะเรียกรถ
ต้องข้ามคลอง ข้ามสะพานเล็กๆเข้าไปเป็นตลาดเก่า
รถมา
ไม่เป็นไร
ใช่ถ่ายคลิป สวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไหนแล้วบ้านตะเวนอยู่ไหน รู้ไหม
รถใหญ่กว่าตัวแล้วนะ
ตลาดเงียบเลยปิดหมดทุกห้อง ปิดหมดทุกห้อง
ไป ร้าน เย็นสีอะรู้จักไหม
อ๋อ ขอบคุณนะคะ
เก่งจัง น่ารัก
เคยมาตอน น้องเคยมาตอนเล็กเลย
เมื่อก่อนขายของเต็ม
ปิดหมดทุกร้าน
ใช่
ไม่มีร้านไหนเปิดเลย
นี่ตลาดเลย อ๋อค่ะ
อ๋อค่ะ
ขอบคุณนะคะ
เย็นเย็นเย็น
รถใหญ่กว่าคนแล้วเนี่ย อันนี้นะ
นี่คือบ้าน พี่สาวอาม่า
ซื้อเป๊ปซี่ขวด เป๊ปซี่ขวดหนึ่ง
เปิดอยู่ร้านเดียว
จำไม่ได้จำไม่ได้
ขวดเท่าไหร่
13
กินฟรีไม่ได้หรอก
ใครอะ
จำกันไม่ได้ จำ
สายตาดีจำกันไม่ได้เจอกันก็เหมือนไม่รู้จัก
อี อีสวัสดี
จำไม่ได้
นี่จากมาจากดอนเจดีย์
นานๆมาที
อ้าวจะกินเป๊ปซี่อุ้ยตาย ทำไมผอมไปวะเนี่ย
คนขายก็ดู
จำไม่ได้จริงๆเลยทำไมผอมวะ
ก็ดูคนขาย
เดี๋ยว อาม่าเขาเพิ่งผ่าตัดมา
นี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปมานั่งเดี๋ยวเจ๊ไปก่อน
กินเป๊ปซี่ก่อนเอา
จ้ะ
ป้า
เอ้ย
แย่เล่น
เราก็จำไม่ได้นึกหน้า น้องสาวตัวเองยังจำไม่ได้เลยจำใครวะเนี่ย
คล้ายๆจะนานมาที
โอ้
ใช่
จ้า
กินก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ไม่เอา
ให้กินเลี้ยง
ไม่ไม่ไม่
ไม่กิน
เตี๋ยว
เดี๋ยวจะไปกิน
จะไปนู่นจะไป
จะไปกินตรงบางปะอินจ้ะ
เฮ้ยแล้วเป็นไงเดินหื่นนี่ เดินไม่ไหวแล้วเนี่ยขา
เห็นเวลาขาบวม
ไม่ข้างรถเข็นมา
เหรอ
เดี๋ยวกลัวว่า
นี่ก็เดินไม่ไหว
เดินไม่เป็น
เนี่ยไม้เท้าตั้งแต่นี่ไปยันห้องนอนเลย ก็เดิน
ขึ้นไปนอนบน เหรอ
บนนอนข้างล่าง
เออ
แต่ข้างบน
อ๋อ
นะ
ลี่ขอบใจนะ
ไปเที่ยวด้วยกันไหมไปเที่ยวด้วยกันไหม
ไม่บาอยู่คนเดียวนี่แน่
อยู่คนเดียวเออ
กินก๋วยเตี๋ยวนี่
ไม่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 
เอามานั่งก่อน
ไม่จ้าก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
ญาติต้องนั่งคุย
อร่อยมา
ญาติต้องนั่ง
อืม
นั่งก่อน
คุย
แล้วผ่าอะไรมาผ่าจะขาเหรอ
สังสรรค์ไงครับใกล้5ปี 10 ปีเจอกันที
ผ่าเต้านม
มันอย่างเงี้ย
ผ่าเต้านม
อาม่าถอดรองเท้าก่อน
เป็นนี่
ค่อยๆ
นั่ง
แต่
ที่ไป
นั่ง
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว
ไหนค่อยประคองอย่าให้ล้มอย่างเดียวลูก คือคนแก่อย่าให้ล้ม
ตายจำน้องสาวตัวเองยังจำไม่ได้แล้วก็ไม่รู้
ถ้าล้มแล้ว พิการ
ใครวะนั่น
แต่ที่นี่เนี่ยชอบใครรักชอบ
เป็นชินชินชิน
ค่ะ
รักชอบเหมือนพี่เป็นน้องก็สมัยเฮเบงอยู่
ค่ะ ค่ะ
บอกว่า
เทียนเอาก๋วยเตี๋ยวมาเฮ้ย
เด็ก
แม่
ไม่เอา
สี่
ก็ไป
ไม่ต้อง
ชาม
นั่งกินก่อนเขาเลี้ยงเราต้องกิน
กินก๋วยเตี๋ยวนี่ก่อนอร่อยก๋วยเตี๋ยวเขาอะ
เขาเลี้ยงต้องกินคือพี่น้อง
ไม่
ค่ะ
มาทีไม่เลี้ยงเลยแต่คน
ต้องเดินไป ไม่เดินเรียก
ไม่
ไม่พูด
มันนะ
จะพาเขาไปกิน
เทียน
รู้แล้วพี่คุยกันแล้วถ้ามาอยากลูกชายเคยมาพ่อเข้าร้านอาหารไม่เอา
สี่ชาม
มึงซื้อมากี่บาท มันถูกใจ
นั่งสินั่งได้นั่ง
นั่งโต๊ะเขานั่ง
ค่ะค่ะค่ะของเรา
เราอยู่คนเดียว
อืม
รู้จักไหมคะ
ไอ้นี่
กระยาศาสตร์
ลูกน้อง
<laughs> อร่อยไหม เดี๋ยวลองดูกระยาศาสตร์
กินสิ
อาเบะ
ของมีชื่อเสียงของตลาดราชโดที่อยุธยา
น้อยเดียว
อร่อย แต่หวาน
ก็วันนี้ก็อยู่เนี่ย5 โมงเย็นเขาปิดกันหมดแล้ว
ตลาดราชโด อำเภอผักไห่อยุธยา ล้างเลยปิดหมดไม่มีร้านไหนเปิดเลย ดู ตลาดก็จะเป็นตลาดโบราณ100 ปี ติดกับ แม่น้ำ แต่น้ำยังไม่มานะไม่ท่วมปีนี้ น่าจะปลาชะโดเยอะนะเนี่ย โอ้วิวดีมาก ชุมชนโบราณจริงๆ นี่ สะพานสมประสงค์ มีบ้านเรือนริมน้ำ ก็ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่บางปะอิน นี่ประเพณีเขา น่าจะเป็นประเพณี ตักบาตรนะ ตักบาตรเทโว ลากันไปจากตลาดราชโดด้วยภาพนี้ แล้วก็พูดได้
เอากล้องหน้าดิ
เนี่ย อันนี้ก็คือ
ข้างหน้าก็หันก็แค่หัน
ครับบรรยากาศ
พูดได้เลย
มาถึง
อยุธยาอะไร
อยุธยาแล้ว
มาถึงอยุธยาแล้วนะครับ
ก็ดูฝั่งนี้เห็นพวกกำแพงเนี่ยฝั่งนี้เห็นแต่ต้นไม้ ตอนนี้ถึง
ตอนนี้เรากำลังไปกินข้าวที่อยุธยา
อยุธยา
ตรงนี้เป็นบึงพระราม
บึงพระราม
ก็รามมีอะไรร้านอาหารปะ
อีก 400 เมตร
น่าจะใช่
เมื่อถึงวงเวียนใช้ทางออกที่ 3 ไปยังซอยชีกุล
ซอยชีกุลเลี้ยวขวา
เราเลี้ยวขวา อยุธยานี่ก็คึกคักเหมือนกันนะมันก็ยังมี
บรรยากาศโดยรอบ
ก็เป็นเมืองท่องเที่ยว
เมืองท่องเที่ยว
แล้วก็เป็นเมืองอุตสาหกรรมด้วย
ยังไงแล้วมันใกล้ยังไงคนก็มา
มหกรรมกีฬาต้นกล้ามวยไทยในขนมต้มโอ้เขามีงาน
เยอะ
เดี๋ยวมีงานมหกรรมในขนมต้ม
อ๋อ
ไปทางซ้ายนี่ใช่ไหม
มาขวาครับ
ตรงออกเข้าวงเวียนขวาไป
ครับ
แล้วไงตรงไปใช่ไหม
ตรงไปครับอากู ระวังรถ
เราจะ โอ้
ตรง
คนพื้นที่
ต้องมีงานคนเยอะ
ออกจากวงเวียนไปสู่ซอยชีกุล
ผิดปกติ
อีก 200 เมตร ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนซอยชีกุล
ชื่อร้านอะไรอีก
ริมน้ำ
ชื่อร้านริมน้ำ บรรยากาศสองข้างทาง
วัดใหญ่ชัยมงคลเลี้ยวขวาวัดพนัญเชิงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนซอยชีกุล
หมู่บ้านญี่ปุ่น
เออเนี่ยมีที่เที่ยวหมู่บ้านญี่ปุ่น
ที่เที่ยวก็เนี่ยเราเลี้ยวซ้ายใช่ไหม
ตรงอย่างเดียวครับอากู
เราตรงเหรอ
ครับ
อ๋อ อันนี้คือสมาคม
อืมคึกคักหนาแน่น
โอ้โหคนเข้าคิวเติมน้ำมันเหรอเนี่ย
อืม โอ้โห
โอ้โห
ปั๊มอะไรเนี่ย
ปตท.
อื
พีทีที
ม เราต้องเติมไหม
เรายังไม่ต้องเติมเราเหลืออีก ขีดกว่า ด้านซ้ายนี่ก็เป็นไอ้นี่ใช่ไหม เป็นโบราณสถานเหมือนกัน โอเคกดสีแดงปิดไปก่อน ข้างบน มา อยุธยา ร้าน บ้านไม้ริมน้ำ มื้อเที่ยง ร้านริมน้ำ เรานั่งห้องแอร์
สองตัว2,000
เขาบอกตัวละพัน
อย่ากินกุ้งเลยแพงไป
ไม่ก็ว่างั้นกินปลาเนี่ย
เออ ตอนนี้
ข้างล่างข้างล่างมีอันนี้ด้วยนะ
ร้าน
ข้างล่างติดแม่น้ำ
ร้าน อะไรนะ
แม่เอาต้มอะไรเอา
ริม
ริม
แกงส้มหรือ
น้ำ
น้ำ
ต้มยำ
บ้านไม้ริมน้ำ
บ้านไม้ริมน้ำอยุธยา
แกงส้มหรือต้มยำหรือว่า ต้มยำปลาม้า แกง ต้มข่า ต้มจืด เขียวหวานแกงป่า แกงส้มหมึกไข่ต้มโคล้งปลาม้า กุ้งอบวุ้นเส้นหอยแมงภู่อบ
มีเมนูอะไรบ้างเอ่ย
หมึกไข่มะนาว แล้วอันนี้ก็เป็นผัดผัก ยำตะไคร้ ยำถั่วพูยำรวมมิตร ส้มตำที่จานละ 100
น้ำเปล่าน้ำแข็ง
เวอร์จัง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ไม่น้ำติด
ไม่มี เอาจะเอาปลาคังหรือปลาม้าผัดฉ่าดีไหม อันนี้
ระหว่างรออาหารทางร้านมีหมูสะเต๊ะนะคะชุดเล็ก10ไม้100ชุดใหญ่20ไม้200เผื่อลูกค้าสนใจค่ะ
หมูสะเต๊ะก็ไม่ต้องกินข้าว
อ่า
จะกินอะไรจะกินหมูสะเต๊ะหรือกินข้าว
เลือกเลยอีก
เอา แม่ต้มอะไรไอ้ต้มเมื่อกี้เราสั่งเลยนะ ไอ้กุ้งทอดใช่ป่ะ ทอดมัน
กุ้งทอดแล้วก็ทอดมันเหรอ
ทอดมันปลา เอาทอดมันปลาแล้วก็เอา ต้มอะไรดีแม่ เอาผัดกะเพราใบเยอะ ใบกะเพราไข่เยี่ยวม้าไหม
เอาสิ
กะเพราหมูสับไข่เยี่ยวม้า
โอเค อาหารพร้อมแล้ว
อาหารพร้อม
นี่กะเพราไข่เยี่ยวม้าหมูสับ
แม่
ไก่ ผัด อะไรเนี่ย ไก่ผัดอะไรเนี่ย อะไรอะไร
ไก่ผัดตะไคร้
ไก่ตะไคร้
ไก่ตะไคร้
แล้วก็กุ้งทอด ชุบแป้งทอด อันนี้ก็คือ
แกงส้ม
แกงส้ม ของดีของดีมื้อนี้ก็
เดี๋ยวแกะไก่ให้แม่กิน
หวังว่าจะกินอร่อยอร่อย
ได้
อร่อยไหมมื้อนี้จะกินอร่อยไหม
อร่อยฮะ
อร่อยมาก
<laughs> อร่อยมากมากอร่อยไหม